สวัสดีครับ สวัสดีนานาที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอ ของเหยื่อตกปลากินเฉยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ่ออะไรนะ
กำไรฟิชชิ่ง
บ่อกำไรฟิชชิ่งครับ วันนี้เป็นแมตช์เหมานะครับ เปิดเซ็ง350นะครับ บรรยากาศบ่อยามเช้านะครับ ตอนนี้มีนา นานักตกปลามาทุกท่านเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปจะเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ ผสมเหยื่อตกปลาเลยนะครับ ก็สำหรับ เหยื่อที่จะใช้วันนี้นะครับ นี่เป็นเหยื่อกินเฉยนะฮะ เราก็จะใช้ผสมแบบเหมือนเดิมครับ ตัวนี้ก็เป็นหัวเชื้อกินเฉย เหนียวเฉยครับ แมงกะพรุนเหนียวเฉย โอเค เดี๋ยวเรามาผสมเหยื่อกันเลยนะครับ เหยื่อกินเฉยครับ1ซอง 1ซอง เทลงไปเลยครับ ตามด้วยหัวเชื้อนะครับ หัวเชื้อกินเฉย คลุกเข้าให้เข้ากันครับ เติมน้ำนะครับ แล้วแต่เราต้องการนะครับ ทำกันไปเลย แรกๆก็จะเล่นเป็นเหยื่อฝุ่นกันนะครับ คลุกกันก่อน นะฮะ เราก็ทิ้งให้เหยื่อเซตตัวก่อนนะครับ เนื้อเหยื่อก็จะเป็นประมาณนี้นะ นุ่มๆ โอเคนะครับ ต่อเรามา ทำตัวชิ้นเกี่ยวกันนะครับ จากเทน้ำลงไปเลยนะครับ ผงแมงกะพรุนนะครับ อันนี้ ลงไปเลยนะฮะ แล้วก็นำเหยื่อที่เราผสมแล้วนะครับมา1 กรัม ลงเลยนะครับ คลุก ขยี้ขยี้ครับให้มันขาด ขยี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ได้เนื้อเหยื่อแล้วเดี๋ยวเราไปตกปลาเลยนะครับ สำหรับผมก็วันนี้เลือกใช้จับเป็น6ครับตกแบบ balance นะครับตั้ง3ตก3นะครับวันนี้ balance 2ขอนะครับ จับเหยื่อขึ้นมาครับจับจีบ เราจะทอยส่ง ใหม่ไปก่อนนะครับ3ชุด
หม้อนะได้ไปหลายคนเลยนะ จำได้ป่ะ โอ้ได้มันมีตามนะ ปากมันใหญ่ป่ะ ล็อกประมาณ ล็อกเขาปล่อยเปล่า เรียนหมดคนเงียบเลยไอ้นู้นที่ไอ้หมา แต่พอไอ้คนนั้นยิงหมาตายหมดเลย ไปอย่างโคราช วันนี้ กลางคืนนี่ขับมอไซค์
ป้าไปกินตะเกียบเปล่านะอย่าไปใส่เหยื่
เฟียมแล้วนะ ตัวแรกนะครับ ตัวอะไรนะครับ ตัวที่สองนะครับ นี่ฝน โปรยปลายลงมาแล้วนะฮะ ตกปลาหน้าฝนก็ต้องทำใจนะครับ มรสุมครับช่วงนี้ แย่เลยพี่
โอ้ทั้งวัน ไม่เหลือ
ตัวที่สามนะครับตัวนี้ สีนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะครับ เรา ยืดระยะครับเป็น 63 ลองล้วงกลางบ่อนะครับ โอเค
บางเขาเกิดตีแบบเลย แล้วแม่งรอบบ่อปลาไม่กระจายด้วยเหรอ ไม่กรอบหมูเลย
ไปไปมามา
ใจเย็นใจเย็น อยู่กลาง
ตัวมันปากเล็กกินไม่แบบ หลุดไปนะครับเมื่อกี้นี้
แล้วก็มีเสียงเลยเรา ตัวไปดิ้นใหญ่ มาแล้วไม่ตัวรอดนะไปเหมือนกัน ไปเหมือนกัน
ครับตอนนี้ก็ บ่ายโมงแล้วนะครับ บรรยากาศก็เริ่มสงบแล้วนะครับตอนนี้ ก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับ
อยากลง YouTube เหรอ
เดี๋ยวจบลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูจำนวนปลากันนะครับวันนี้
ว้า เยอะนี่หว่า ยังดี
นี่นะครับ จำนวนปลาที่ได้วันนี้นะครับก็ ค่อนข้างยากเหมือนกันครับวันนี้ฝนฟ้าอากาศเละตุ้มเป๊ะไปหมดนะครับวันนี้ ช่วงเช้านะก็กินน้ำเดือด36นะฮะกินเรื่อยๆนะครับแล้วก็มาไล่ ไม้ตายเกาหลี4 เมตร 5นะครับพอได้ตัวห่างๆแล้วก็มาจบ อยู่ที่ 6.3 นะครับ ในตัว2ตัวนะฮะ นี่ฮะจำนวนปลา เราได้วันนี้ฮะดูสภาพครับเละหมดฮะวันนี้ ก็ยังไงก็ฝากผลิตภัณฑ์ไว้ด้วยนะครับก็เหยื่อตกปลากินเฉยนะครับแล้วก็หัวเชื้อกินเฉยแล้วก็ ผงใยแมงกะพรุนเหนียวเฉยนะครับ ก็ ท่านใดก็สนใจก็ทักทายไปที่ข้อความของเพจได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิดท่านชอบคลิปสไตล์แบบนี้ครับอย่าลืมนะฮะ กดถูกใจนะครับ กดติดตามเพจเหยื่อตกปลากินเฉยนะเดี๋ยวเราจะมี คลิปวิดีโอสนุกๆนะมาให้น้าๆได้รับชมนะฮะ ส่วนคลิปต่อไปนะฮะจะเป็นที่ไหนนะครับโปรดติดตามได้เลยครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ